สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรามาบำเพ็ญประโยชน์นะครับที่บริเวณที่นี่ที่ไหนครับ
แหลมโคกว้าง
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่แหลมคอกวางตรงนี้คือที่ศูนย์
ศูนย์วิจัย
วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางจังหวัดชุมพรนะครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังช่วยกันนะครับทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่มีคนมาเที่ยวเยอะนะครับแต่ว่าก็ มีขยะที่เกิดขึ้นจากการที่ น้ำทะเลนะครับพัดมาแล้วก็ตอนนี้น้ำทะเลก็ลดลงนะครับตอนนี้เด็กๆก็มาทำความสะอาดนะครับพื้นที่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็เป็นหาดหินนะครับไม่ใช่หาดทราย นะครับแล้วก็วันนี้เราพบอะไรบ้างครับขยะที่เราพบ
มีขวด
มีขวดพลาสติก มีถุงพลาสติก
มีหอยครับ
อันนี้เปลือกหอยนะครับแล้วจะเจอขยะอะไรบ้างครับ
ขวดครับ
มีขวดอะไรบ้าง
ขวดน้ำ ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ขวดยาครับ
โอเคเอาไปใส่กระสอบปุ๋ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปล้างมือ ใครเจอขยะอะไรแปลกๆนะครับ เอามาให้ครูดูหน่อย
อย่าเพิ่งดู
<coughs> ไหนเจออะไร เจออ๋อขวดพลาสติกนะครับอยู่ลอยอยู่ในน้ำ ฉลาดมากใช้ไม้เขี่ยเข้ามานะครับระวังรองเท้าเปียกด้วย
โอ้ยมีเชือกด้วย
เขาดักอะไรเลยไว้หรือเปล่าเนี่ย
ผมว่าไม่น่าใช่เพราะว่ามันเก่าแล้ว
ไม่นะ โอเคมีวิจารณญาณนะครับ
เพราะว่าเขาดักไว้แล้วก็น่าจะลืม
เอา <laughs> อ๋อ
ดูมันเก่ามาก
เหมือนเป็นประมงพื้นบ้าน
โอ้โห
เขาดักอะไรไว้หรือเปล่าหาตัวอะไรไว้ไหม
น้องบอกว่ามันเก่ามากเลยเนี่ย
ได้ปลาไหมได้ปลาไหม
เมื่อกี้ผมเจอหอย
น่าจะเป็นขยะแล้วหรือเปล่าเหมือนเป็นอุปกรณ์ดัก
ใช่ครับมันคือที่ดักปลาแต่มันไม่มีตัวอะไรเลย
โอเค
เฮ้ยครูครับมีกุ้ง
เจออะไรบ้างครับเจอขยะอะไรบ้าง
ยัง
เจอโฟมกับขวดน้ำครับ
มีโฟมมีขวดน้ำนะครับมีถุงพลาสติก
ครับเจออะไรครับเจอหอยสังด้วย
อันนี้อะไรโอเคดีมาก
ครูขากุ้งเต็มเลยค่ะครู ครูขากุ้งเต็มเลย
อุ้ย
กุ้งอยู่นี้เหรอ
ค่ะมีกุ้ง
เจอหอยสังครับ
อันนี้อะไรครับ
หอยสังครับ
หอยสังเหรอโอเค
นี่
เจออะไรบ้าง
นมแล้วก็อันนี้เป็นสายเชือกอะไรก็ไม่รู้ครับ
มีขยะหลากหลายมากเลยนะครับตอนนี้
ครูขาหนู
เฮ้ย ปลา
กุ้งยังไม่ตายด้วย
เฮ้ยยังไม่ตายเอาไปปล่อยดิ
ครูครับ
เอาไปปล่อย
อุ้ยกุ้งเหรอไหนตายยัง
นี่ครับกุ้งที่เขาเอาไปขายตามตลาดนั้นอ่ะแต่มันยังเล็กอยู่
ตายยัง
มันยังไม่ตายครับเนี่ย
เอ้าจริงเหรอ
กุ้งเหี่ยวยกยอ
อ๋อแต่ว่ามันค้างอยู่นานแล้วยังไม่ตายเหรอเฮ้ย
ไม่นาน ยังไม่ตายนี่พวกนี้ยังไม่ตายหมดเลยครับ
เอาไปปล่อยเลย
เอาปล่อยลงทั้งหมดเลย
ปูดูดิ หอยสวยมากเจอหอย
ปรากฏว่าเป็นของคนเขามาบอก
ปูแล้วผมก็เจอ
เจอแล้ว
ไว้
นี่อีกแล้ว
อ๋อสีเอาเป็นสีส้มแล้วว่ามันสุกแล้วแหละ
น่าจะตายแล้วผมเอาไปปล่อยไปเถอะ
ครับผมเจอ
เจอหอยอีกแล้วนะครับโอเค
เนี่ยเอาพวกนี้ไปทิ้งหมดเลย
ดีมากเลยนะครับวันนี้เด็กมาทำความสะอาดพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ได้เรียนรู้ไปด้วย
เดี๋ยวมันพันตัวอะไร
นะครับเห็นอันนี้น่าจะเป็นวิธีการ ของประมงชาวบ้านนะครับเขาก็ดัดแปลงอุปกรณ์ที่มีนะครับมาทำเป็นอุปกรณ์ในการดักกุ้งน่าจะเป็นกุ้งเหยื่อเอาไปตกปลาอะไรแบบนี้เนาะ
เอาที่เขาเอาไปยกยอครับ
นี่นะครับครูอันนี้แหละอันตรายมากๆเพราะว่าถ้า
อ๋อ
หอย
มันแตกแล้วมันอาจจะบาด
อืมใช่เลย เจอหอยด้วยนะครับ